ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพื้นเมืองครับ วันนี้พามาดูเครื่องอัดฟางครับ ของเสี่ยอาม ตัวนี้นิวฮอนแลนด์ครับ ขายนะครับตัวนี้
เราเอาไปแปลงใส่ตีนแท็ก
ตัวนี้ขายครับใช้งานได้ปกติ ขายอยู่ที่แสนสามครับตัวนี้ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับ
เขียวนั่น กาดมัน
เออสอดออก
เนี่ยมันติด
นิวฮอนแลนด์นิวฮอนแลนด์นี่อย่างนะ
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์ครับตัวใหญ่ครับนี่ แสนสามครับใครอยากได้ ติดต่อมาได้เลยครับ สภาพดีครับสภาพดี ใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับ ตัวใหญ่
เขาหนึ่งบอลลูนไปเลย มันเป็นรูนอยู่
ใครที่เล่นเครื่องอัดฟางครับ อยากได้ คอมเมนต์มาได้เลยครับ นี่
เกียร์มันเลย
ใช้งานได้ทุกตัวทุกอย่าง ดูข้างในครับดูข้างใน อืมสดมากเลยครับตัวนี้ เสี่ยอาร์มปล่อยอยู่ที่แสนสามครับจังหวัดเพชรบูรณ์ สนใจติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์แปดสาม
สามส่งถึงบ้านเลย
สามสามสาม ศูนย์หกสี่สองหกครับติดต่อผมมาได้เลย
ส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ แสนสามนะครับดูครับใครที่เล่นเครื่องอัดฟางน่าจะดูออกครับนี่ นิวฮอนแลนด์ ใช้งานทุกปีครับ อัดสบายเลยครับฟางก้อนใหญ่
ไปก่อนเพียงหอนี้
นี่ครับ อันนี้เป็นก้อนฟางครับผลงาน ฟางลูกใหญ่ครับฟางลูกใหญ่
สวยขึ้นมาเลย
พวกไม่จะใช่
ไอ้ที่ทุนน้อยครับแสนสาม
ไม่ต้องไม่เลย
มาถึงนี่ลากกลับได้เลย
มันมันเป็นไม้ขายเลยมั้งเราเห็นหรอ
มันมาเป็นไม้เลยไม้ห้องโซ่เลย
มันเป็นพลาสติกเหรอ แสดงว่าไทยไทยมาแปลงไทยได้มั้ย
ใครที่ทุนน้อยครับมาดูได้เลยครับแสนสาม
ฝรั่งมันต้องออกเป็นพลาสติกนี่แหละ
อยากได้ทำธุรกิจอัดฟาง
คือพลาสติกสเตอร์มัน
เลย
สเตอร์ครับเดี๋ยว
มันมาจะนอกเลยได้
กากมัน
เออ เป็นไม้อะไรอย่างพวก
เดี๋ยวให้ดูฟันครับนี่
ไม่นี่ละไม่เอา ไม่สนใช่ไหม
โซ่ยังดีครับฟันยังดีครับ
ไม่พัน
พร้อมใช้งานครับ
ไม่นี่
นิวฮอนแลนด์
เป็นไม้สนเหรอ
ใครอยากได้ครับติดต่อมาได้เลย
เออไม่สน
เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับ
ผมไม่ดูว่า
ราคานี้หายากครับแสนสามไฟใช้ได้หมดครับ ระบบไฟใช้ได้หมดครบ ใครที่เล่นเครื่องอัดฟางครับอยากได้ราคาถูกๆครับ
มันสวยขึ้นมา
ราคานี้อยู่ไม่นานนะครับรีบติดต่อมาได้เลย แสนแสนสามครับสบายสบายนี่ อัดทั้งวันนี่ชิวๆเลยครับนี่
เห็นกระสวยมันแพงเกินไป
วันละหมื่นนี่สบายครับนี่เครื่องตัวนี้ ทำงานสิบวันก็ได้ทุนคืนแล้วครับเครื่องตัวนี้ วันละหมื่นละหมื่น สิบวันก็ได้แสนแล้วครับนี่ ใส่คูโบต้านี่ลากสบายเลยครับนี่ นี่ครับดูข้างใน ระบบยังเป๊ะ
ก็เลยคืนเงินมาจำไปนั่น
อยากได้ติดต่อมาได้เลยครับศูนย์ แปด สาม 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 ศูนย์ หก สี่ สอง หกครับ
ง่วงนำเอาไว้ถีบนี่
แสนสาม
ดึงเสียกันไปด้วยนะ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับนิวฮอลแลนด์ใครที่เล่นยี่ห้อนี้อยู่ครับ
เสียแย่กับมาพี่ แย่กับมาตัวนี้สิปิดหมุน
ตัวใหญ่ครับนิวฮอลแลนด์
แล้วมีตัวนี้สีแรงเข้าไปตัด
ไม่มีผิดหวัง นี่ครับดูสภาพรวมๆ ใครเล่นตัวนี้อยู่ไม่มีผิดหวังครับ
หัว หัวนั่น
ตัวเขานี่แล้ว เขาใช้หัวสองกับขานั่น
วันหนึ่งนี่อัดได้กี่ก้อนเนี่ย เต็มที่
พันห้า
แปดร้อยถึงพัน
นี่ครับแปดร้อยถึงหนึ่งพันก้อนครับ
อัดแบบขี่ข้านเนี่ยเนี่ย
มันอยู่ที่ฟางอ่ะ
อืม แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ใครอยากได้ครับติดรีบติดต่อมาเลยแสนสามทำงานสิบวันก็ได้เครื่องฟรีแล้วครับเนี่ย ทำงานแค่สิบวันก็ได้เครื่องฟรีแล้ววันละหมื่นละหมื่นครับเนี่ย สภาพพร้อมใช้งานครับ พร้อมลุย ราคานี้นี่ หายากครับนิวฮอลแลนด์ สภาพสวยๆ
เช็คระบบ แล้ว
มีพัดลมด้วยครับไฟก็มี ต่อรองได้ครับมาดูหน้างานได้เลยครับ แสนสามครับแสนสาม มาดูของจริงได้เลยไม่มีผิดหวังครับ สภาพนี้นิวฮอลแลนด์อะไรนะ
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์ครับรหัสสามเจ็ดศูนย์ สภาพสวยๆ แสนเดียวเนี่ยโอ้เอ้ยแสนสามสิบวันก็ได้ทุนคืนแล้ว
เกี่ยวของจะไกลกว่าเกี่ยวเลยมีปุ่มหยอด
แสนสามครับ
นี่แหละมันนี่แหละ
ใครอยากได้ติดต่อผมมาได้เลยครับนี่
หยอดให้เก้า
ที่บ่แม่นเลย
ของเสียอาร์ม
จะไปหยอดให้เพิ่นบ่
ใช้งานได้ปกติครับ
แต่ก่อน คือเราเสาเราเสาด้วยเสาเรา
แสนสามแสนสาม ทำงานสิบวันก็ได้ทุนคืนแล้วครับนี่เครื่อง สบายสบายไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่ครับเครื่องใหม่โอ้แพงครับ เอาราคานี้ไปเลย ใช้งานได้ปกติมาดู มาดูได้เลยครับนี่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อำเภอหนองไผ่
ตากแห้งเลย
สวยๆครับสวยๆคูโบต้า
บ่หัน มันก็ใส่แค่คุณเสย
ลากสบายเลยครับนี่
อันนั้นยังเดิมที่กรอบเลยเนาะ
สภาพนี้
แค่พูดหมู
แสนสาม
แต่ว่าอะไรๆกันนะมา
อัดทั้งวันครับนี่
แล้วแต่หมองนะหมองกันแหง
สบาย
ใต้น้ำโอ้
เดี๋ยวได้เขามาโคตรดีเลย
ดีแล้วฝนเล่งอืม มือตกเป็นเย็นเลยฝนเล่งจะออกจะออกดอกก้อนออกดอกหัวเนาะ
เออ
นี่ครับก้อนฟาง
แน่นครับนางว่ามียุบ
เห็นเป้ครับนี่
ประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบโล
สิบเก้าถึงยี่สิบโลครับก้อนใหญ่ อัดแน่นครับอัดแน่น ทำงานทั้งวันสบายสบายครับชิวๆ แสนสามครับใครอยากได้รีบเลยนะครับรีบเลย ถ้าเกิน กลางเดือนไปแล้วนี่ ไม่ทันนะครับเนี่ยกลางเดือนไปแล้วไม่ทันก็จะ ลงงานแล้ว <laughs> เตรียมโรงงานแล้วครับนี่ ราคานี้นี่เฉพาะ สิบห้าวันเท่านั้น สนใจรีบติดต่อมาได้เลยครับนี่หาหาไม่ได้แล้วครับนิวฮอนแลนด์ ซื้อใหม่นี่เท่าไหร่นะถ้าไปซื้ออีกซื้อ
นี่เขาไม่เหลียวที่ไง
สามสี่แสนเลยมั้ย
ทำไมเก่านอก
อืม
ห้าแสนหก
ถ้าเก่านอกเนี่ยห้าแสนหกนั่นครับ
ร้านนี้สั่นเหรอ
ไอ้บแมน
ฮะ
ไม่นอกเลยไม่ไม่กิ๊กไม่นะ
อ๋อ ไม่เนี่ยหาแสนหก
ถ้าเก่านอก อยู่ที่สองแสนห้าสามถึงสี่แสน
เก่านอกก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงแต่อันนี้ใช้งานได้ปกติครับนี่ ใช้งาน
ซื้อเก่านอกมา
อืมเสียอามซื้อเก่านอกมาครับ ใช้งานได้ปกติอันนี้ก็ใช้งานประจำครับนี่
บินเบล ที่ฮอลแลนด์เลย
เกี่ยวได้ปกติ อัดได้ปกติครับนี่ รีบเลยนะครับนี่แสนสามเท่านั้นครับแสนสาม ด่วนด่วนครับงานนี้ด่วน แสนสาม อยากได้ราคาไหนมาต่อรองได้ครับโทรมาต่อรองได้ สดจริงๆครับสดจริงๆใกล้จะถึงหน้างานแล้วครับนี่
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้าในไปเปิดน้ำทิ้ง
ใกล้จะถึงหน้าเก็บเกี่ยวแล้ว
เอาไปนะผมเอาไปมึงเจ้า
ใครอยากได้ครับ
อีก อาทิตย์หนึ่ง
สวยๆรีบเลย
มองนั่นนะมองที่ที่ของมูน่ะมันเกี่ยว
ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
บางหมองมันเป็นผ้าดำๆ
สวัสดีครับ